คุณหมอมาแล้ว
คุณหมอคะสามีฉันเป็นยังไงบ้างคะ
กระสุนเข้าอวัยวะสำคัญครับ หมอผ่ากระสุนออกให้แล้วตอนนี้กำลังให้เลือดอยู่ อาการโดยรวมนะถือว่าพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ เดี๋ยวพอให้เลือดหมดเราดูอาการอีกสักพักก็จะย้ายไปพักห้องผู้ป่วยในได้ครับ
ขอบคุณนะคะคุณหมอขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูก
ไม่เป็นไรแล้วนะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวเอกปลอดภัยแล้ว หมดเคราะห์หมดโศกแล้วนะ
เดี๋ยวออนต้องฝากคุณย่ากับคุณแม่ดูแลคุณเอกก่อนนะคะ ออนจะกลับบ้านไปเก็บของค่ะ
ได้ลูกรีบไปแล้วก็รีบกลับมานะเดี๋ยวตัวเอกฟื้นขึ้นมาไม่เจอหนูออนจะน้อยใจเอาได้นะ
ค่ะ
ไปนะบุญ
ฉันขอโทษค่ะคุณเอก ขอโทษที่ทำให้มันต้องเป็นแบบนี้
อ๋อตาเอกนี่เอก
เป็นยังไงบ้างลูกฮะ
ออนแล้วครับ
มันน่าไหมเนี่ยฮะ แม่กับย่ายืนหัวโดอยู่เนี่ยถามหาเมียก่อนมันน่าน้อยใจไหมล่ะ
เอานะ อย่าต่อว่าลูกหน่อยเลยนะ เอกหนูออนน่ะเขากลับไปบ้านไปเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวกลับมานอนเฝ้าเอกนะลูกนะรอแป๊บเดียวเดี๋ยวมานะ
คุณแม่คะแต่ไปนานแล้วนะคะเนี่ยไม่รู้ว่าจะเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ามาเฝ้าอยู่เป็นเดือนเลยหรือไงคะ
จริงด้วยนานแล้วโทรเช็คเจ้าเม้งทีสิปะ เร็ว
ครับคุณนบุญเดี๋ยวเมคเช็คให้นะครับแป๊บนะครับ คุณนอนครับคุณนอน คุณนอนครับคุณนอน คุณนอนครับ คุณนบุญครับคุณนอนไม่ได้อยู่ในห้องครับ ไม่ทราบเหมือนกันครับ เดี๋ยวไงเม้งไปเช็คข้างล่างให้นะครับ ครับครับคุณนบุญ แป๊บนะครับคุณนบุญ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับคุณนบุญ
นี่แต่เอกแกจะทำอะไรเนี่ยแกทำไมฮะ
ผมจะไปหาออนครับคุณแม่
โอ้ยไม่ได้สิก็เอกเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดต้องนอนพักก่อนรู้ไหม
คุณย่าครับคือผมไม่ได้เจ็บอะไรแล้วครับ ผมจะไปหาออนครับ ผมเป็นห่วงเขาครับคุณย่า เขาเอาแต่โทษตัวเองว่าที่ผมโดนยิงเป็นเพราะเขาทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของเขาเลย ผมอยากจะไปคุยกับเขาไปปรับความเข้าใจกับเขานะครับคุณย่า
ทำไมจะไม่ใช่ฮะก็สั่งห้ามแล้วว่าไม่ให้ออกไปไหนมาไหนคนเดียวก็ยังจะไปจนเอกถูกยิงเนี่ยฮะผิดเต็มๆรู้ตัวก็ดีแล้วนี่ถ้าเอกตามไปนะแม่ฝากตำหนิแรงๆด้วย ว่าอย่าทำแบบนี้อีกจะได้หลาบจำ
คุณแม่ให้ผมไปหาออนได้เหรอครับ
ทำไมจะไม่ให้ไปเมียแกทั้งคนนะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ตามที่ย่าแกบอกนะ รอให้หายดีหมอให้กลับบ้านก่อนแม่ถึงจะให้ไป และแม่จะฝากของไปให้นิลาออนด้วย
ก็ยังมีผมอยู่ตรงนี้
ว่ารักเธอมากกว่าใคร รักมากเท่าที่ใจทั้งใจให้รักเธอ คำว่ารักเธอที่รอจนวันนี้ที่เธอฉันมีอยู่เสมอ ฉันโชคดีที่ฉันได้เป็นคน
เป็นไงบ้างออน ทำอะไรอยู่
นั่งเล่นน่ะชิน มองอะไรไปเรื่อยเปื่อย ไม่ได้ทำอะไรหรอก ชินโทรมามีอะไรหรอ
ชินจะโทรมาบอกว่าคุณเอกเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ คุณเอกเขาห่วงออนมากนะ เขารู้ว่าออนเสียใจ แล้วก็อยากจะคุยกับออนมาก แต่เขาก็อยากให้พื้นที่ออนได้พักใจก่อน เอาไว้ออนสบายใจเมื่อไหร่อ่ะค่อยกลับมาคุยกัน
อืม ออนรู้แล้ว ขอบใจชินมากนะที่บอก
ไม่รู้สึก ว่ารักเธอลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ